พาหุงสหัสสมาปิเนมิตสาหุทานตังคิริเมกรังอุทิตโครัตเสนมารังทานาทิตามาวิทินาชิตวามุนินโท
คิริเม
พระจอมมุนีได้ชนะพระยามาร ผู้เนรมิตแขนมากตั้งพัน ถืออาวุธครบมือขี่ก็จะสารคิริเมขระ พร้อมด้วยเสนามานโอร้องก้องกึก ด้วยธรรมวิธีมีทานบารมีเป็นต้น ทานเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น มาราติเรกมาปิโยจิตสาปราติงโกรัม